การปูกระเบื้องด้วยกาวซีเมนต์นั้นจะทำให้การยึดเกาะนั้นดีแน่นแล้วก็ทนนะครับ วันนี้มาดูการปูกระเบื้องเอ่อด้วยกาวซีเมนต์ของทีมช่างน้อยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นการเตรียมก่อนแล้วนะครับ เตรียมนั่นหมายถึงว่าทีมงานช่างน้อยนั้น เขาจะใช้วิธีปูนทรายปรับลงไปบนพื้นเดิมก่อน ทำไมต้องปรับด้วยปูนทราย เพราะว่าด้วยพื้นนั้นมันมีระดับที่ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ปูนกาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการปูลงไปนะครับอาพอเพราะฉะนั้นในการที่จะทำงานได้ สะดวกขึ้น แล้วการยึดเกาะที่แน่นขึ้นนะครับ ก็ยังคงใช้กาวซีเมนต์ ที โอ เอ Super Tile ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการที่เขาปูนใช้ปูนทรายปรับระดับลงไปแล้วนั้นนะครับ หลังจากวางจนได้ระดับแล้วก็จะนำกระเบื้องแต่ละแผ่น ที่ยังไม่ได้ใช้ปูนกาวนั้นยกออกมาก่อนแบบนี้นะครับ นี่คือเขายกกระเบื้องที่วางเตรียมไว้ให้รู้ว่าพอดีแล้วนะครับ ยกขึ้นมา แล้วก็ใช้ปูนกาวครับ นี่คือกาวซีเมนต์ ที โอ เอ Super Tile หรือกาวซีเมนต์ถุงสีแดงนำมาไล้หลังกระเบื้องจนเต็มแผ่น เกรียงที่ไล้นั้นก็เป็นเกรียงหวีนะครับ แต่เป็นเกรียงหวีแบบใบโพ เพราะเป็นการทำงานที่สะดวก คือตักปูนในถังได้สะดวก แล้วก็มาปาดไล้บนหลังกระเบื้องจนเต็มแผ่น แล้วก็สามารถปาดตามขอบได้ด้วยนะครับ เพราะเกรียงอันนี้ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบเกรียงหวี อีกด้านหนึ่งก็จะเรียบ ก็สามารถที่จะตักบวกกับปาดทั้ง เอ่อเขาเรียกปาดทั้งแบบเสมอ แล้วก็ปาดแบบเกรียงหวีได้นะครับ แล้วก็นำลงไปวางบนพื้นที่ทดลองวางไว้ก่อนแล้ว แล้วก็ใช้ค้อนครับ ค้อนที่เขาใช้ก็เป็นค้อนอเนกประสงค์สำหรับ การเคาะกระเบื้องโดยเฉพาะนะครับ และก็สำคัญครับ spacer spacer ก็คือตัวบังคับร่องที่ให้ร่องของกระเบื้องนั้นมีความห่างเท่ากันนะครับ ก็ใส่ขวดไว้แบบนี้แหละครับ นี่คือการทำงานนะครับ การปูกระเบื้องด้วย ที โอ เอ กาวซีเมนต์นั้น ทำให้การยึดเกาะได้ดี โดยเฉพาะกาวซีเมนต์ ที โอ เอ ถุงสีแดงหรือ ที โอ เอ Super Tile นั้น สามารถปูได้ทั้งพื้นและผนัง ปูกระเบื้องสระว่ายน้ำนะครับ การยึดเกาะแน่นนะครับ นี่คือข้อดีของการใช้กาวซีเมนต์นะครับ วันนี้ท่านที่ติดตามแล้วก็อยู่ในวงการก่อสร้างอย่าลืมนะครับ ฝากนึกถึง ที โอ เอ กาวซีเมนต์ มีให้เลือกตั้งแต่กาวถุงสีเขียว ก็คือกาว ที โอ เอ โปรไทนะครับ กาวซีเมนต์ ที โอ เอ ถุงสีแดง หรือว่า ที โอ เอ Super Tile นะครับ และเกรดพรีเมียมนะครับ กับ ที โอ เอ พรีเมียมไทหรือกาวซีเมนต์ถุงสีทองนะครับ แต่ละชนิดนั้นก็เลือกใช้ในการปูกระเบื้องให้ถูกต้องถูกประเภท ท่านก็จะได้การปูกระเบื้องที่ติดแน่น ติดทน ติดยาวนานนะครับ วันนี้ใครที่มีข้อสงสัยหรือจะสอบถามก็ สามารถโทรไปได้ครับที่ ที โอ เอ Call Center ครับ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด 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 นะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด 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 นะครับ หรือจะติดต่อสอบถามมาที่ผมสัญชัย ขนานช่างรู้คู่บ้านนะครับ ทางด้านการใช้งานก็สอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สามห้าหกสาม นะครับ ทุกเรื่องราวของบ้านและการก่อสร้าง การใช้เคมีก่อสร้าง การใช้กาวซีเมนต์จาก ที โอ เอ นะครับ ก็ทีมงานช่างน้อยนะครับเขาเรียกว่าฮีโร่ปูนกาวตัวจริง เลือกใช้กาวซีเมนต์คุณภาพจาก ที โอ เอ นะครับ ก็สอบถามแล้วก็ติดตามกันได้ทาง YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านหรือเพจช่างรู้คู่บ้านขอบคุณมากครับ